ย้อนกลับไปในห้วงอวกาศนัปป้ากล่าวถึงการใช้ดราก้อนบอลเพื่อขอพรให้ราดิชฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่เบจิต้าบอกว่าราดิชนั้นอ่อนแอ และนั่นจะเป็นการเสียความปรารถนาไปเปล่าๆเบจิต้าปรารถนาชีวิตที่เป็นอมตะ ชาวไซย่าผู้ชั่วร้ายทั้งสองคนเข้าไปใน spaceport มุ่งหน้าสู่โลก ร่างของโกคูเริ่มหายไป พิกโกโลระบุว่าเป็นฝีมือของพระเจ้า ในขณะที่ทุกคนต่างโศกเศร้ากับการตายของโกคู และเตรียมพร้อมสำหรับภัยคุกคามที่กำลังใกล้เข้ามา แล้วตอนนี้ก็จบลง ฉากที่ปีศาจวัวไปเยี่ยมบ้านของโกคูเพื่อมอบของขวัญให้กับโกฮังนั้นไม่มีในมังงะ ตอนนี้ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเบจิต้าและนัปป้าในอนิเมะทั้งสองมีสีที่ค่อนข้างแตกต่างจากสีในภายหลัง โดยเฉพาะเบจิต้า นี่เป็นเพราะโตเอะคาดเดาสีเอาเอง เนื่องจากในมังงะเป็นภาพขาวดำ นี่เป็นครั้งแรกที่พระเอกอย่างโกคูเสียชีวิต